สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายนะครับนะท่านก็รับฟังรายละเอียดนะราวสองนาทีนะครับส่วนท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่สองของคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเนื้อหาละเอียดของคลิปนี้นะครับ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับถามว่าสาระสำคัญนี้สำคัญอย่างไร ก็ต้องบอกว่าสำคัญจริงๆเพราะท่านจะหายงงนะหายสงสัยถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับว่ามันมีรากปัญหามาจากอะไรนะครับ เนื้อหาสาระสำคัญนะหัวข้อของการพูดคุยนี้ก็คือว่าความสำคัญของเงินการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายหรือไม่เงินจากระบบธนาคารกลางปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษเงินสกุลคริปโตเงินดิจิตอลนะครับ ซี บี ดี ซี นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามผ่านใน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้าอาจจะมีการจัดการประชุมนะครับออนไลน์ในคืนเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม หกห้า เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับต้องบอกว่าการประชุมนี้นะสำคัญท่านที่พลาดนะการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมสองตอนที่แล้วนะท่านก็จะสามารถติดตามได้นะจากตอนนี้นะครับส่วนการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ตอนที่สามซึ่งเป็นตอนต่อจากสองตอนที่แล้วก็คือนับจากการเกิด Great Reset นะตลาด Crash นะครับซึ่งผมคาดการณ์นะว่าอาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงประมาณนะครับไตรมาสสองหรือไตรมาสสามของปีนี้นะครับถ้ามันเกิดขึ้นก่อนผมถึงจะจัดทำนะในตอนที่สามนะครับก็ติดตามกัน ครับมาดูสถานการณ์นะครับการต่อสู้นะครับสงครามนะในยูเครนนะครับเราจะเห็นถึงความเสียหายของประเทศยูเครนเนี่ยเราเห็นผู้คนนะครับยากลำบากนะต้องอพยพนะหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเห็นบ้านแตกสาแหรกขาดนะเนี่ยก็เรียกว่าของจริงนะเราเห็นบ้านเรือนประชาชนเนี่ยนะเสียหายไฟไหม้นะถูกอาวุธนะระเบิดทำลายนะ มันสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏขึ้นเนี่ยนะแน่นอนหลายท่านก็พยายามนะจะมองมันนะตามความอยากให้มันสงบโดยเร็วนะเจรจาโดยเร็วซึ่งถ้ามองแบบนั้นก็ดีนะฮะถือว่าเป็น เขาเรียกว่ามองในแง่เมตตากรุณานะครับแต่ว่าโลกบางทีมันก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างนั้นนะความปรารถนาของเรานะที่อยากให้มีความสงบสุขสันติสุขนะครับเพราะว่าโลกมันมี ที่มาที่ไปของมันก็เริ่มเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะซึ่งผมก็ได้พูดให้ฟังหลายครั้งนะโดยเฉพาะคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์นะเราต้องศึกษาให้เข้าใจแล้วโดยเฉพาะเรื่องของไซเคิลวงรอบวัฏจักรต่างๆ ก็มี นักวิเคราะห์นะต่างชาตินะครับที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของไซเคิลนะวงรอบวัฏจักรเนี่ยเขาก็เตือนนะครับว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยนะในช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาของการครบวงรอบวัฏจักรสงครามใหญ่ นะครับ แล้วก็อันตรายใหญ่เนี่ยก็กำลังคืบคลานเข้ามานะนั้นหนึ่งในนั้นของนักวิเคราะห์ต่างชาติที่พูดถึงเรื่อง War Cycle หรือวัฏจักรสงครามเนี่ยเขาชื่อว่าชาลส์เนนเนอร์นะครับเขาได้พูดมาตั้งแต่ ปี สองพัน สิบแปด สองพันยี่สิบ แหละนะผมได้เคยฟังมาเขาบอกว่าให้เราระวังในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะเป็นช่วงของเอ่อ การครบรอบของวัฏจักรนะสงครามใหญ่นะครับ เราจึงมองเห็นว่า สิ่งที่เกิดปรากฏก็คือความขัดแย้งนะระหว่างชาตินะครับ แล้วก็เราเห็นการเสริมกำลังนะการบุกรุกรานนะครับยูเครนจากทางรัสเซียแล้วก็เห็นการเสริมกำลังนะครับนะในเขตชายแดน นะในประเทศที่เป็น สมาชิกเนโต้นะที่ประชิดกับบริเวณการต่อสู้รบอะนะครับก็คือทางยูเครนด้วยนะครับแล้วก็ทางด้าน รัสเซียด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนะทุกอย่างในโลกเป็น cycle ของมันนะผู้ที่ศึกษาพวก war cycle ก็บอกว่ามันมี cycle เขาเรียกวงรอบเล็กกับวงรอบใหญ่ วงรอบเล็กก็ใช้เวลาประมาณ แปดจุดแปด ปีนะถัดมาก็ สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ปีนะวงรอบใหญ่ก็ ห้าสิบสามจุดห้า ปี ซึ่ง สงครามนะฮะมันก็มีแนวโน้มที่จะ เกิดขึ้นนะครับในช่วง ทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูนะคำนวณจาก เวลาและปีเนี่ยนะก็คืออยู่ในช่วงนี้แหละครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับจุดที่อยู่ในรูปภาพเนี่ยก็คือเขาพูดถึงในปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งมันก็ยังไม่ขึ้นถึงจุดพีคสูงสุดนะครับก็น่าจะเข้าถึงจุดสูงสุดประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงมองว่าความขัดแย้งต่างๆเนี่ยนะครับคงยังไม่จบง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการครบวงรอบวัฏจักรนะสงครามใหญ่นั่นเองนะครับ ก็อันตรายใหญ่กำลังมาเขาเตือนก็ระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องของความวุ่นวายนะของคนในชาตินะเนื่องจากว่าเราเห็นแล้วนะความที่มันมีปัญหาทั้งวิกฤตนะเศรษฐกิจการเงินปากท้องเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งความวุ่นวายของคนในชาตินะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับและเตรียมตัวเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ